โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจอก Channel นะครับวันนี้นะครับเรามีนักเตะคนหนึ่งที่จะนำมาเล่นนะครับในวันนี้ก็นั่นก็คือ Jorginho นะครับ Jorginho นะครับในร่างนี้เขามาในตำแหน่ง CF นะครับกองหน้าตัวเป้านะครับดูซิว่าร่างนี้ มันจะโหด หรือไม่นะครับสำหรับการอัพผมอัพ auto นะครับเป็น auto parking เลยครับเอ้ยไม่ใช่คือ auto นะครับเป็น auto ธรรมดา กด auto ไปเลยนะครับไม่ต้องแบบปวดหัวแบบโอ้จะเอาอะไรอีกอะไรโอ้ลบอันนี้อ่ะบวกอันนี้มันปวดหัวนะครับคือกด auto คือสมดุลทุกอย่างเลยนะครับ ก็มาดู ไอ้ ค่าพลังดีกว่านะครับไม่ใช่ นี่นะครับค่าพลังครับก็เนี่ย ค่าพลังข้างในของเขานะครับ finishing การจบสกอร์นะครับ99นะครับดูซิว่าร่างนี้มันจะคมหรือเปล่านะครับในเกมนี้ เรารอมาลุ้นกันนะครับโอ้โหแต่ว่า อย่างอื่นนี่คือแบบไม่ดีเลยนะครับก็ในการส่งบอลก็ดีนะครับค่อนข้างดีแต่ว่าจบสกอร์นี่คือดีที่สุดเลยนะครับสำหรับร่างนี้นะครับมาดูซิว่าเขาจะพาทีมเราไปเก็บแต้มได้หรือไม่นะครับก็เราไปชมกันนะครับก็ก่อนที่จะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับตอนนี้ก็จะขึ้น600ผู้ติดตามเลยนะครับฝากด้วยครับไป let's go
เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะเติมเกมผมขอแนะนำร้าน Alaskan Shop จำกัดร้านที่มีผู้ติดตามมากกว่าถึง 600,000 ผู้ติดตามร้านบริการดีเติมสะดวกตอบไวไม่ว่าจะเกม eFootball Free Fire ROV FC Mobile และอื่นๆอีกมากมายแถมยังบริการถึง 24 ชั่วโมงอีกด้วยรับทั้งระบบ Android และ iOS หากใครสนใจก็อย่าลืมไปกดที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยไปดูเกมกันต่อ Let's go
เอาเลยนะครับเราก็จะเจอกับอาร์เซนอลนะครับซึ่งเป็นทีมของ Jorginho ในวันนี้เขาเป็นนักเตะ ในตำแหน่งกองหน้านะครับเพื่อที่จะยิงประตู กับทีมของเขานะครับทีมเก่านะครับตอนนี้ก็ย้ายมาก็สำหรับแท็กติกก็ประมาณนี้นะครับ เราจะไม่ตั้งนะครับกองหน้าตัวเป้าเราจะให้แกเล่นอิสระไปเลยนะครับแล้วแต่แกนะครับจะวิ่งไปทางไหนนะครับประมาณนี้ แล้วก็ส่วนทางฝั่งของคู่ต่อสู้เรานะครับ 4-3-1-2 นะครับกับแผนที่กองหน้าคู่นะครับ ใช้วินิซิอุสเป็นตัว speed นะครับ ลิซันโด เนต้ารออยู่นะครับวินิซิอุส ก็นักเตะเราก็พอดีเป๊ะเลยนะครับ สำหรับนักเตะเราก็ดีทุกอย่างเลยนะครับผม เอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม eFootball 2025 นะครับวันนี้ขอนำท่านผู้ชมไปชมเกมทีมชาติสเปนพบกับอาร์เซนอลนะครับผมกับผมเป็น jaanjock เป็นผู้บรรยายนะครับ มาแล้วเปิดเสียงนิดนึงนะครับ ไม่มีเสียงกองเชียร์นี่คือแบบเล่นไม่สนุกนะต้องเปิดเสียงนะฮะเวลาเราเล่นเนี่ยมันจะได้แบบตื่นเต้นแล้วก็ร้าวใจนะครับ มันดีนะครับ มาครับเกมเริ่มทางฝั่งของอาร์เซนอลเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับ วันนี้อาร์เซนอลมากับชุดเสื้อสีดำนะครับส่วนทางฝั่งของสเปนมากับชุดเสื้อสีเหลืองนะครับ ก็มาดูซิว่า Jorginho จะยิงประตูกับ ทีมเก่าของเขาได้หรือไม่นะครับในเกมนี้เอาแล้วครับสเปนตักบอลได้ แต่สุดท้ายก็เสียบอลอยู่ดีนะครับเป็นทางฝั่งของอาร์เซนอลนะครับจะบุกแล้วจังหวะนี้ ฟิลโฟเดนคืนมาที่คาฟูตักมาตรงกลางไหลมาที่จุดเบลลิงแฮมพยายามจะยิงแต่ว่าสุดท้ายก็โดนเอ็กการ์ดาวิดขวางนะครับ แล้วสเปนได้บอล Jorginho ไหลไปขวาเมสซี่ตวัดเข้าทางในและปล่อยให้จ่ายไปที่ Jorginho ขวาซัดเรียบร้อยครับเอาแล้วครับ Jorginho ได้ประตูแล้วครับในนาทีที่8นะครับโอ้โหได้ยิงประตูที่เก่าแล้วครับ Jorginho นี่นะครับการประสานงานของ เอ็ดการ์ดาวิดกับ Jorginho นี่ครับปล่อยให้เอ็ดการ์ดาวิดได้บอลเล่นไหลมาให้ตัวเองนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ โอ้โห ขึ้นนำด้วยไอ้ นักเตะของตัวเองนะครับนักเตะเก่าของตัวเองครับโอ้โห อย่าง Jorginho นะครับบอกแล้วว่าคมนะครับเอาจังหวะนี้ วินิซิอุสจะยิงแต่ว่าสุดท้าย ไม่ได้นะครับ จะส่วนทางด้านของสเปนนะครับต่อบอลสั้นๆไปที่ลีโอเนลเมสซี่ครับ ย้อนคืนมา โดนวินิซิอุสตามมาเก็บบอลและสุดท้ายเกวินเดบรอยครับเกวินเดบรอยเกวินเดบรอยมองหาเพื่อนดังๆและเปิดยัดมาลูกนี้ติดปุโยโหยติดนิดเดียวครับ ชาบี้เดเดสครับ เป๊ปกัวเดียล่าดักบอลได้สุดท้ายจ่ายมาช่องนี้เนต้าเคลียร์เอายังได้อยู่วินิซิอุสซัดขวาติดเซฟแล้วเคลียร์ทิ้งมาก่อนครับ โอ้โหยังไม่ได้ประตูครับอาร์เซนอล ไปที่เลโอเนลเมสซี่ครับ Jorginho เสียบอลครับ จะตวัดขึ้นหน้าทันทีครับเพื่อจะเอาประตูคืนนะครับทางด้านของอาร์เซนอล ไหลมาช่องนี้เมสซี่เอาสวยครับ Jorginho ขออยู่แล้วจังหวะนี้ Jorginho ซ้ายขวาซัดโอ้โห หลุดกรอบออกไปครับดูจังหวะนี้ครับโอ้โหหาช่องโคตรดีครับร่างนี้บอกเลยครับ หาช่องก็หาช่องดีนะครับ จบสกอร์นี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับหลุดเดี่ยว 100% นะครับ เอาละมาดูเกมกันต่อนะครับ สเปน ดีด้าครับ ไปที่เมสซี่ขวาจังหวะนี้ไหลไปที่ชาบี้โอ้โหแล้ว Jorginho ได้บอลอย่างนี้แล้วโอ้โหพยายามจะซัดแต่สุดท้ายสไลด์มาลูกนี้ฟาวล์ครับแม่ โดนบังนิดนึงครับ Jorginho ถ้ามี speed นี่คือแบบอันตรายสุดๆเลยนะบอกเลย แล้วเปิดบอลยาวมาลูกนี้ มองตั้งมา แล้วยังไงเกวินเดอะบอยเอาวินิซิอุสใช้ความเร็ว คือหลังมาก่อน ต่อส้นมาทำชิง 1-2 วินิซิอุสแหวกขวาขวาจะซัดไหมไม่ได้ครับสุดท้าย โดนเหลี่ยมของชาบี้นันเดสครับ แต่ตามมาเก็บบอลได้อยู่ครับอาร์เซนอล เอาละครับเสียบอลให้กับสเปนไหลมาสเปนก็เสียบอลเหมือนกันครับไหลมาตรงนี้ต่างฝ่ายต่างเสียบอลนะครับ ไปที่เบนไวท์ครับ ไหลมาตรงกลางต่อส้นมาที่ Jorginho มองหาแล้วหักคอมาชาบี้ซ้ายสัตว์โอ้โหโดนกาฟูมาแย่ แม่ เกือบแล้วครับแล้วแทนไปซ้ายขวาครับลูกนี้ ไม่ได้นะครับอาร์เซนอลเสียบอลไป แล้วไหลไปที่ชาบี้นะครับตวัดไปที่ Jorginho ถึงไหมดวลกับคอสตากุต้า ได้บอลก่อนนะครับแม่
There will be 1 minute added time.
ไม่มีความเร็วนะครับบอกแล้วถ้ามีความเร็วคืออันตรายสุดๆเลยครับ เพราะว่าเกมมีจบสกอร์ที่ 99 นะครับ เอาละครับจบครึ่งแรกนะครับเป็นทางด้านของสเปนนำไปก่อน1-0จาก Jorginho มาดูครึ่งหลังกันต่อนะครับ จะเป็นฝั่งไหนที่แก้เกมได้ดีในเวลาครึ่งหลังนะครับ เอาละครับเริ่มเกม ครึ่งหลังนะครับเป็นทางด้านของสเปนเล่นต่อบุกจาก ซ้ายไปขวาครับ เอาละครับเมสซี่ได้บอลเลยตวัดเข้าในมาลูกนี้ แล้วตามมาเก็บบอลและเคลียร์ทิ้งไปก่อน มองตั้งมาไม่ดีสุดท้าย Jorginho มาดักบอลได้แล้วไหลมาแล้วจ่ายตัดหลังมาอย่างนี้ไม่มาจูเนียร์โหยิงลูกกรอบออกไปครับแม่ ประตูที่2ยังไม่มาครับสเปน คาฟูได้บอลครับอาร์เซนอล เสียบอลนะโฟเดน จูดเบลลิงแฮมตัดได้บอลอยู่แล้วโฟเดนซ้าย พยายามจะซัดเลยแต่ว่าสุดท้ายโดนทำลายจังหวะมาได้ครับ ยังตามมาเก็บบอลได้อยู่ครับอาร์เซนอล ไหลมาช่องนี้ไม่ดีและสุดท้ายเมสซี่ไม่ได้ อ้าวยังตัดได้อยู่ครับสเปนเมสซี่ไหลไปที่ Jorginho ไม่ถึงครับ แล้วเตะเคลียร์ไปก่อนนะครับแม่ คาฟูครับ
The attendance for this match was 72,306.
สั้นๆมาจูดเบลลิงแฮมไหลไปที่กาฟูเลือกยังไงตรงกลางจูดเบลลิงแฮมเสียบอลเอา อันตรายครับ อันตรายครับดูนะครับเนย์มาร์จูเนียร์ไหลไปที่ Jorginho แตะหนึ่งที่ซ้ายของ Jorginho และพลิกหาเหลี่ยมขวาเรียบร้อยเลยครับโอ้โห โอ้โหอันตรายครับบอกเลยครับ ซ้ายไม่ยิงครับหาเหลี่ยมขวาแล้วก็ซัดไปเสาสองเรียบร้อยแล้วครับ Jorginho 2ประตูในเกมนี้ โอ้โหได้ลุ้นแฮตทริกแล้วครับ Jorginho โอ้โห ล่างดีอย่างนี้นะครับควรเก็บนะครับอย่าไปขายนะครับคนดู เอาเนย์มาร์หลอกสวยครับจังหวะนี้เนย์มาร์แหวกสวยแล้วจ่ายไปที่ Jorginho อีกแล้ว Jorginho หาเหลี่ยมขวาเลยซัดมาติดเซฟอีกโอ้โหยังแฮตทริกไม่ได้ครับ สุดท้ายบอลออกหลังไปเลยยังได้เตะมุมอยู่หรือเปล่า เอาเลยครับยังได้เตะมุมอยู่นะครับสเปน เมสซี่ครับเปิดมาแรงจับมาลูกนี้เสาแรกเรียบร้อยเลยครับเนสตาโคกให้ประตูที่3ของสเปนครับโอ้โห ดูจังหวะเปิดของเมสซี่นะครับเปิดแรงมากครับเปิดพุ่งเข้าหาหัวของเนสตาครับและโขกมาเสาแรกเรียบร้อยครับ3-0โอ้โห ถือว่าแบบ มันดีจัดเลยครับเกมนี้นะครับ และประเด็นคือ Jorginho 2ประตูไปด้วยนะครับในเกมนี้ แล้วมาดูเกมกันต่อครับสเปนเนย์มาร์จูเนียร์ครับเสียบอลให้กับโทนี่อดัม และเป็นเสียเหมือนกันนะครับโทนี่อดัมเอานะครับ speed กับเนย์มาร์จูเนียร์เนย์มาร์ถึงก่อนนะครับจังหวะนี้เนย์มาร์หลุดไปทางซ้ายแหวกไปตรงกลางมาโดนจิ้มไปแล้วเคลียร์ยังได้อยู่เนย์มาร์ตวัดเข้าในมาลูกนี้โอ้โหไม่ถึงเพื่อนแล้วสุดท้ายเคลียร์ทิ้งไปก่อน แม่ เกือบจะได้ประตูที่4ครับสเปน เป็นไวตามมาเก็บบอลได้อยู่ครับ Jorginho แหวกไปหนึ่งแหวกไปหนึ่งแล้วมองหาและซัดเองเลยครับลูกนี้โอ้โห ติดเซฟอีกแล้วครับ โอ้โห นี่โกรธทีมเก่าอะไรนักหนาได้ครับ แล้วไหลมาขวาครับกาฟู ไหลมาตรงกลางมาจังหวะนี้ทำชิ่งไหมเสียบอล แล้วไหลมาชาบี้ไปที่เนย์มาร์จูเนียร์ เนย์มาร์ไหลไปที่ Jorginho นี่ครับ มัน speed ไม่มีนะครับถ้ามี speed แบบ90นี่คือแบบโอ้โหอันตรายจัดเลยได้ 4-5 ประตูแน่นอนนะครับ
There will be 3 minutes added time.
ในเกมนี้ เอาละครับทด3นาทีนะครับทด3นาที เราจะตวัดไปที่เมสซี่ไม่ได้ครับสุดท้ายก็จบเกมเราไปว่าสเปน เอาชนะอาร์เซนอลไปได้3-0นะครับ ฮีโร่ของวันนี้ก็คือ Jorginho ครับโอ้โห ยิงทีมอาร์เซนอลไป2-0นะครับ แต่ที่จริงอาจจะได้4 ประตู5
Just a quick reminder today, please refrain from parking outside this stadium.
ประตูนะครับแต่ว่า ไปติดเซฟไปติดโอ้โห
Thank you very much for your cooperation.
หลาย อย่างครับ แม่คือสุดยอดจริงๆนะครับอย่าไปขายนะครับร่างนี้นะครับ มาดูเรตติ้งกันบ้างนะครับ ฝั่งของเราก็เป็น Jorginho 7.5 นะครับ Man of the Match ในเกมนี้ครับ Jorginho ผมไม่รู้นะครับว่าพี่โคนามิอ่ะ มันเอามาร่างนี้แบบเอาตำแหน่งผิดหรือเปล่าวะ มันสลับกันน่ะไคฮาเวตไปเล่นแบ็กซ้าย ผมนี่ยังงงเลยนะ แต่ Jorginho มาเล่นนี้มันก็ดีนะครับ และทำแต้มได้ด้วยนะครับโอ้โห ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอ๋อแล้วก็ขออภัยที่คำพูดแบบคำหยาบแล้วก็พูดผิดตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมจะแก้ไขหรือว่าทำให้ดีกว่านี้นะครับก็สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาตัวท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ